นี่คือเรื่องราวของ สาม พี่น้องนะครับที่ทำให้คนแทบจะทั้งโลกเนี่ยเชื่อว่าเราสามารถติดต่อสื่อสารกับคนตายได้ครับสามพี่น้องตระกูลฟ็อกซ์ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด นะครับในเมืองเล็กๆที่มีชื่อว่าเมืองไฮส์วิลล์รัฐนิวยอร์กสองพี่น้องนะครับแม็กกี้กับเคทฟ็อกซ์เนี่ยอยู่ดีๆก็อ้างว่าได้ยินเสียงเคาะแปลกๆในบ้านของพวกเธอ แล้วก็โบยไปว่าเสียงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเสียงของวิญญาณที่อยากติดต่อสื่อสารกับพวกเธอก็ได้แล้วแม่ของพวกเธอก็เลยมาทดสอบครับถามคำถามว่าฉันเนี่ยมีลูกกี่คนแล้วก็มีเสียงเคาะตึกตึกตึกสามครั้งครับเท่ากับสามคนซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถามอะไรไปก็ตอบถูกหมดเลยครับชาวบ้านที่ได้ยินเรื่องนี้นะครับก็พากันแตกตื่นรีบแห่กันมาดูเต็มบ้านไปหมดและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของสามสาวพี่น้องตระกูลฟ็อกซ์ครับเอ้าแต่ที่เล่ามาทำไมมันมีสองคนนะพี่นิก เดี๋ยว แมวเดี๋ยวก่อนครับยังมากันไม่ครบครับหลังจากนั้นเนี่ยพี่สาวคนโตที่ชื่อเลอานะครับก็เข้ามาบริหารจัดการครับเพราะว่าเธอเนี่ยเห็นโอกาสในการที่จะทำเงินจากการขายตั๋วให้คนทั่วไปได้เข้ามาดูการสื่อสารกับวิญญาณของพี่น้องของเธอครับกลายเป็นธุรกิจไปเลยนะครับถ้าเปรียบกับสมัยนี้เนี่ยก็เหมือนกับคนที่แห่กันมากดบัตรเพื่อไปดู Blackpink หรือว่า บี ที เอส สื่อเนี่ยก็ลงข่าวกันใหญ่เลยนะครับกลายเป็นว่าดังไปเลยกลายเป็นไวรัลดังไปทั่วยุโรปอเมริกากระแสการเรียกวิญญาณของเด็กสองคนนี้นะครับก็เลยดังไปทั่วเอาง่ายๆนะครับกลายเป็นเหมือนกับแฟชั่นของคนในยุคนั้นนะฮะคนที่เป็นเศรษฐีหรือว่าอยู่ในชนชั้นสูงที่อยากจะติดต่อกับวิญญาณบรรพบุรุษตัวเองเนี่ยก็อยากจะมาให้สามพี่น้องนี้สื่อสารกับวิญญาณให้แต่ว่าสิ่งที่ไม่มีใครรู้ครับผมเสียงเคาะนั้นเนี่ยแท้ที่จริงแล้วมันไม่ได้มาจากวิญญาณครับเอ้าแล้วมันมาจากไหนมันมาจากเสียงข้อต่อของพวกเธอเองครับผมเฮ้ยนี่มันหลอกลวงนี่หว่าสี่สิบปีต่อมานะครับหลังจากที่สามพี่น้องนี้ได้โกยเงินไปอย่างมหาศาลแบ็กกี้ฟ็อกซ์นะครับก็ได้ออกมาสารภาพกลางเวทีว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ฉันโกหกเธอก็เลยสาธิตให้ดูเลยครับว่าเนี่ยเธอสื่อสารกับผีได้ยังไงแต่ว่าทุกคนที่น่าตกใจนะครับเป็นเพราะว่าแม้ว่าเธอเนี่ยจะสารภาพไปแล้วแต่ว่าหลายคนเนี่ยกลับเชื่อว่าเธอเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้จริงๆแต่ว่าที่เธอออกมาบอกแบบนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าวิญญาณเนี่ยบังคับให้เธอพูดแบบนั้นหรือเปล่าเอ้าบอกความจริงก็ไม่เชื่อเนาะคนนี่อ่ะทุกคนครับนี่คือเรื่องราวของสามพี่น้องสื่อสารกับวิญญาณนะครับคุณคิดว่าพวกเธอสื่อสารกับวิญญาณได้จริงๆหรือว่ามันเป็นเพียงแค่มายากลเท่านั้นครับ